อธิษฐานเคล็ดลับของการอธิษฐานอย่างได้ผล เคล็ดลับของการอธิษฐานอย่างได้ผล คนส่วนใหญ่หันเข้าหาการอธิษฐานก็ต่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลวแล้ว หรือไม่เช่นนั้นก็อธิษฐานไปตามพิธีโดยไม่รู้ความหมายและเนื่องจากคนส่วนใหญ่อธิษฐานเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลวหมดแล้ว เขาจึงอธิษฐานด้วยจิตใจแห่งความกลัวและสับสน เนื่องจากความกลัวและสับสนเป็นอารมณ์ซึ่งผสมผสานไปกับการอธิษฐาน อารมณ์นี้ส่งต่อไปยังจิตใต้สำนึกและมันเป็นอารมณ์ที่อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลรับรู้และตอบสนอง ถ้าคุณอธิษฐานถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดแต่อธิษฐานด้วยความกลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้ตามที่ขอหรือคำอธิษฐานของคุณอาจไม่ได้รับการตอบสนองโดยอัจฉริยภาพแห่งจักรวาล คำอธิษฐานของคุณก็จะไร้ประโยชน์ในบางครั้งคำอธิษฐานก็เป็นผลจริงตามที่ขอถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ได้รับสิ่งที่อธิษฐานไว้จงทบทวนและนึกถึงสภาวะจิตใจของคุณขณะที่กำลังอธิษฐานแล้วคุณจะรู้ดีว่าทฤษฎีที่ได้อธิบายนี้เป็นมากกว่าทฤษฎี วิธีการที่คุณจะใช้สื่อสารกับอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลคล้ายคลึงกับวิธีการส่งเสียงด้วยเครื่องวิทยุเสียงไม่สามารถส่งผ่านบรรยากาศได้จนมันจะถูกเปลี่ยนเป็นคลื่นความถี่สูงสถานีวิทยุนำเสียงของมนุษย์มาปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่เป็นล้านเท่าด้วยวิธีการนี้พลังเสียงจึงจะถูกส่งไปใกล้ๆได้ไกลๆได้หลังจากได้ปรับเปลี่ยนแล้วพลังงานซึ่งมีต้นกำเนิดจากคลื่นเสียงนี้ก็จะถูกส่งเป็นคลื่นวิทยุเมื่อเครื่องรับวิทยุได้รับคลื่นเสียงความถี่สูงแล้วก็จะเปลี่ยนพลังงานนี้กลับไปเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำลงต่ำลงจนเท่ากับความถี่ของต้นกำเนิดเสียงทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนที่ลำโพงจนกลายเป็นเสียงที่เหมือนกับต้นกำเนิดจิตใต้สำนึกก็คือสื่อกลางที่จะแปลคำอธิษฐานหรือปณิธานให้อยู่ในรูปแบบที่อัจฉริยภาพแห่งจักรวาลจะสามารถรับรู้ได้คำตอบจะย้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของแผนการที่ชัดเจนหรือไอเดียที่จะทำให้คุณบรรลุจุดประสงค์ที่คุณได้อธิษฐานขอไว้ เมื่อคุณเข้าใจหลักการนี้แล้ว คุณจะรู้ว่าทำไมลำพังบทสวดอธิษฐานอย่างเดียวจึงไม่สามารถทำหน้าที่สื่อสารระหว่างจิตจิตใจมนุษย์และอัจฉริยภาพแห่งจักรวาลได้ เมื่อเราไม่ใส่ใจในความยากลำบากที่มันเป็นอยู่เราก็จะไม่ท้อแท้สิ้นหวัง